สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ราคาทองวันนี้ 2 กันยายน 2568 โดยสมาคมค้าทองคำ ประกาศราคาทองครั้งที่ 1 เปิดตลาด เมื่อเวลา 09.03 น. ปรับตัวขึ้นพรวดเดียว 300 บาท สู่บริเวณ 53,300 บาท เมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของเมื่อวาน วันจันทร์ ที่ระหว่างวันมีการประกาศราคาทองคำทั้งหมด 17 ครั้ง รวมราคาปรับตัวขึ้นสูงถึง 400 บาท ราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด 96.5% วันอังคารที่ 2 กันยายน 2568 ประกาศครั้งที่ 1 ทองรูปพรรณขายออกบาทละ 54,100 ฐานภาษีบาทละ 52,135.24 ทองแท่งขายออกบาทละ 53,300 รับซื้อบาทละ 53,200
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ